ค่อยค่อย
เบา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 เฮ้ยเบา เฮ้ยเบา มึงขับรถมือเดียวเหรออุ้ย มึงขับรถมือเดียวเหรอวันนี้กูดูทรงแล้วมึงถ้ามึงขับบิ๊กไบค์อ่ะมีแต่ตายกับตายมีแต่ตายกับตาย
มีแต่ตายกับตาย
โอเคก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม Panda X2 คนนี้ด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถบิ๊กไบค์แบบว่าราคา50กว่าล้านแต่ว่าแบบว่าเราไม่ได้ขับมาเป็นเวลา50กว่าปีแล้ววันนี้เราจะมาทำการสอน ยิน วัดว่าเงียบแล้วเจอยีนี่เงียบกว่า นี่นะครับวันนี้เราจะมาทำการสอนพี่สาวขับบิ๊กไบค์นะครับคนดูนะแต่ว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าต้องคนที่แบบว่าร่างกายแข็งแรงกำยำไงคือเห็นอย่างเงี้ยแบบกงลงเลงลงเลงอย่างเงี้ยดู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 ขับได้เดี๋ยวเราขึ้นไปคล่อมดิ สตาร์ทดิสตาร์ทตามงี้ตามงี้ตามงี้เฮ้ยเอา มึงก็วางไว้ดิเอายกขาขึ้นยกขาขึ้นจับจับจับนี่ปั๊บเวลาเนี้ยมึงขับเงี้ยมันไม่ใช่เท่มันไม่ใช่ทรงเอลง สอน มึงต้องอย่างนี้เลย มึงต้องอย่างนี้นะมึงเข้าอ่ะเฮ้ยล้มควายปั๊บเขานี่ใช่ปะวันนี้มึงดูนะมันไม่ใช่ทรงสกอยและไม่ใช่ทรงสอมึงต้องอย่างนี้ อันนี้ถึงจะถูกวิธีทรงเอลองดิลองขึ้นไปทำแบบเมื่อกี้เนี้ย
ทำจริงเหรอ
เออ
จริงดิ
เออ
เออ
อันนี้แหละถูกทรงสกอยแล้ว เอาดินอนเลยนอนลงมาเลยนอนลงมาเลย <laughs> หันหน้ามองกล้องอะไรมองกล้องแล้วชูเยี่ยมเยี่ยมนี่อันนี้เขาเรียกว่าทรงสกอย นี่เวลาขับอ่ะถ้าจะให้เท่อ่ะถ้าจะให้เท่ต้องขับแบบนี้โอเคไหมแน่นอนอันนี้ลอง basic ก่อน basic ก่อนอ่ะขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปแบบเอาแบบ basic ก่อนเฮ้ยมึงใช้เวลาขึ้นนานเนาะอ่ะลองสตาร์ทดิลองดิลองดิลองดิ อ่ะจับไว้คุมไว้นะจับไว้นะอ่ะลองสตาร์ทดิจับแฮนด์สองอ่ะจับแฮนด์สองครับ
ขอหน่อยเถอะ
มึงขับรถมือเดียวเหรออุ้ย มึงขับรถมือเดียวเหรออ่ะดิอ่ะดิลองดิลองดิลองดิ
นั่นไงนั่นยังไง
มึงก็สตาร์ทตรงนี้ก่อนสิเออเอาดิกดกดเอาละมันกดมันเป็นมันบิดมันไม่กด บิดดิบิดดิบิดดิ เอาวันดิวันดิวันดิ วันนี้กูดูทรงแล้วมึงถ้ามึงขับบิ๊กไบค์อ่ะมีแต่ตายกับตายเดี๋ยวมึงรอก่อน วันเนี้ย นี่แหละวิ ที่ตรงเอ มาลองดิขับได้ไหม มึงขับเป็นไหมเนี่ย กูเห็นเล่นอยู่ท่าเดียวไอ้เว้ยนั่งลงลองนั่งดีๆดิแบบจับรถดีๆเลยจับรถดีๆเอาขาตั้งขึ้นดีเอาขาตั้งขึ้นด้วยเวลาขับรถขับไงเออเคยขับไหมมอไซค์อ่ะเคยไหม มึงต้องพูดว่าไม่เคยสิ
ไม่เคยค่ะ
มึงเคยขับไหมมอไซค์อ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ได้ลองนี้ลองเลยแบบว่าเขาขับทำไงอันเนี้ยกว่ากูจะไปเอามาได้อ่ะมึงรู้ไหมมันนานขนาดไหนมันคือน้ำจากบ่อบาดาลที่อยู่สุดสูงสุดของประเทศไทยไม่เชื่อมึงลอง
อีเด็กเหี้ย
กลัว เป็นไงน้ำบาดาลเป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงรสชาติ
เหม็นดี
ไหนลองนี่ลองนี่นี่อ่ะ มันจะโทรจังเลยดิกูถามดิว่าแม่งเป็นใครโลครับ
โทรจากตัวนี้นะอยู่บ้านหรือเปล่าเอ่ย
ไม่อยู่ครับโยนไปได้เลยครับอ่ะแม่สอนมันขับตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่ม
อันนี้ แล้วก็บีบอันนี้ เนี่ยพอเปิดนี้ใช่ปะ
บอกแม่ไปดิว่าแม่ขับถูกไหมแม่
ไม่รู้
แล้วมันใช่อันเนี้ยคืออะไร พูดไปดิพูดไปดิ
ขับแบบนี้ไม่เฟี้ยวไม่ใช่วิธีสุด
บอกเขา ขับแบบนี้ไม่เฟี้ยว
ขับแบบนี้ไม่เฟี้ยวไม่ใช่
วิธีสกอยต้องแบบนี้ <laughs>
เอาลองขึ้นไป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  อ่ะเอาค่ะโอ้ยมึงขึ้นมึงอยากจะล้มเลยเหรอนี่มึงทำได้แค่นี้เหรอชีวิตเนี่ยเอาเดี๋ยวขาตาขึ้นด้วยเอาดิไปดิไปดิไปดิ
นี่นะ
ไม่มึงต้องอย่างนี้อ่ะกูไปกับมึงก่อน รอบแรกไป อ่ะ มึงไปกดทำไมตรงเนี้ยมึงไปกดเพื่ออะไรกูไม่ได้สอนให้กดตรงนั้นเลย เอาไป
ไฟเลี้ยวไงไฟเลี้ยว
เอาไปไปไป ไป เบาๆเวท เอาวนกลับไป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 ไปเลยแรงๆมอบไป เบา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 ควายเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วนี่เริ่มได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าเพิ่งอ่ะค่อยๆ อันนี้ผมจะให้ลองให้อีห้อยเนี่ยมันขับคนเดียวเลยนะครับคนดูไปเลยทางตรงไปได้ป่ะคนเดียวอ่ะ <laughs> เป็นไรอ่ะปากเก่งเหรอ
โอ้ทัน
เบาๆดิควายเดี๋ยวคุณที่ ขับไป
ค่อยค่อย
เบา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 เฮ้ยเบา เว้ย พอลงไปลงไปลงไปขับรถไอ้เหี้ย ไม่ work ไม่ work ไม่ work แม่ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย
ไม่เอา
ดูเด็กแว้นกับสกอยของจริงขึ้นมาเร็วๆมึงอะมันเด็กน้อย ไอเวนเนอร์ มานี่เป็นเคสไอ้เหี้ยพอ แม่ง ไปทำในวัดในวาย
ดูบริเวณมา
ก็โอเคนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คลิปหน้าอยากให้สอนขับคันนี้ขอ 10,000 ไลค์
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมีปฏิกิริยาไหมเป็นไงครับเมื่อกี้ขับรถไปเกือบชนต้นไม้เป็นยังไงบ้างครับผมเกือบชนต้นโพ
ชิวๆคำน้อง
แล้วมึงจะไปไหนครับน้องๆกล้องอยู่นี่ครับน้องๆ
ไม่พูดเลย
ไปก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามช่องไม่ได้ชูด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมช่องคุณช่องอะไรครับ
แม่กับพี่ออยนะ จะอยู่ช่อง Family PandaX2
สับ หยอกหยอกหยอกไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยิบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง